สวัสดีครับมาพบกันนะครับ ลูกแก้วลูกที่สิบนะครับ วันที่ สิบแปด ตุลาจนถึงประมาณ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ขออภัยล่าช้าไปหน่อยนะครับ ช่วงนี้ อืมธุระเยอะครับผมลัคนากุมภ์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันนี้ทีมหมอนทองนะครับ ทีมหมอนทองนะครับ มาเป็นร่องๆเลย <laughs> นะครับ มาดูกันครับผมว่าเอ่อทีม ลัคนากุมภ์นะครับ ในช่วงเวลาประมาณเนี้ยนะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างนะครับ ก็มีทั้งหมดหกเฟสนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เฟสสุดท้ายนะครับ เฟสของตรงนี้ครับผม อ่า เดี๋ยวเขาเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ โอเค เราอยู่ที่เฟสสุดท้ายวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับ วันที่มีดาวเกตย้ายนะครับ เราก็ไล่เรียงกันมาตั้งแต่ในช่วงแรกๆนะครับผม อ่า <coughs> เสียงก็ยังไม่ไหวนะพอเป็นหวัดนี่เป็นนานอย่างนี้แหละนะครับ โอเค น่าจะเป็นหลอดลมอักเสบด้วยนะครับ แล้วก็นอนดึกด้วย สิบแปด ตุลาจนถึงประมาณ สิบเจ็ด พฤศจิกาเนาะ จะครบอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร คนดูน้อย สี่ ลัคนาสุดท้ายนะครับ ก็ตามคิวนะครับ เอาลัคนาราศีกุมเองเนี่ย เขาบอกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของอะไรครับ สุภะความสุขความเจริญ ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่ในเรือนของมรณะใช่ไหม เพราะฉะนั้นอาทิตย์เขาก็ไม่ดี ความเป็นมรณะ ความที่งาน ความมีเกียรติ ความรับผิดชอบต่างๆนานาเนี่ยเขาก็เสียหายหมดนะครับ พอมาเดือนนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ควรจะดีขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าดาวอาทิตย์เองย้ายเข้ามาเป็นสุภะความสุขความเจริญนะครับผม เป็นความสุขความเจริญนะครับ แต่ว่า อันที่หนึ่งคือเขาเป็นนิจใช่ไหม ความสุขความเจริญของเขาเป็นแบบนิจนั่นหมายความว่า เอ๊ะ มันอาจจะมีงานแบบชาวบ้านเข้ามา มีงานแบบที่เราต้องมารับผิดชอบเข้ามานะครับ อันที่สองเองเนี่ย ก็บอกว่า บริวารใช่ไหมครับ บริวารหรือว่าพวกเนี้ย เดี๋ยวนะ พอมี มี มีไลน์เข้ามาอีกแล้ว อ๋อ โอเค อย่างนี้แหละ ธุระจะเยอะมาก เสาร์อาทิตย์ผมก็ยังมีงานทำอยู่นะครับ อ๋อ ไปถึงไหนวะ ดาวอาทิตย์เป็นนิจเนาะ เพราะนั้นก็การหาทรัพย์ได้ยาก ผู้ทำไม่ยั่งยืนนะครับ เพราะนั้นผู้ทำไม่ยั่งยืน หาทรัพย์ได้ยาก แล้วก็เป็นงานของคนอื่นเขา มันเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะ พวกเนี้ยทั้งหมดมันก็กลายเป็นตัวที่จะทำให้ความสุขความเจริญของเราเนี่ย มันก็ดูแปลกๆใช่ป่ะ อ่า นะ ก็มีผลนะ ก็กลายเป็นว่า เอ้ย มันย้ายเข้ามาในสุภะแล้วเนี่ย มันก็น่าจะแค่ครึ่งเดียว เพราะว่าอาทิตย์ดันเป็นนิจซะ ถูกไหมครับ อาทิตย์ดันเป็นนิจก็แปลว่าเหมือนอย่างที่บอกอะเนาะ งานมันจะเจริญเติบโตได้ มันต้องหาผู้ใหญ่ แต่ผู้ใหญ่แบบ โอ้โห มาแค่แป๊บเดียวเราก็ไป งานมันเจริญเติบโตได้แต่มันไม่สามารถจะทำเงินให้เราได้ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออนะครับ เสร็จแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือดาวอาทิตย์เองในตำแหน่งของสุภะเขาเป็นพินทุบาท พินทุบาทแปลว่าคิดมากคิดเยอะ แสดงว่าคนลัคนาราศีกุมในช่วงเวลานี้เองเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าคิดมากคิดเยอะ คิดมากคิดเยอะนะครับ คิดอยากจะทำนู่นอยากทำนี่ มีอาทิตย์อยู่ตรงนี้แล้ว มีพุธอยู่ด้วยนะครับ มีพุธพุธก็เป็นพินทุบาทเหมือนกัน พุธเนี่ยเขาจะย้ายวันที่ยี่สิบสามใช่ป่ะ เสร็จแล้วเขาก็ย้ายกลับมา กับที่เดิมนะครับ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด เสร็จแล้วเขาสามสิบเอ็ดถึงเจ็ด เขาย้ายจากที่อยู่ในเรือนของสุภะเขาไปกัมมะ แล้วเขาก็กลับมาที่เดิม เพราะนั้นก็กลายเป็นว่าตรงเนี้ยหนึ่งกับสี่ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในเรือนของราศีตุลหรือในเรือนของสุภะความสุขความเจริญของเขานะครับ กลายเป็นว่าเขาเองเนี่ยก็ยังคิดมากคิดเยอะ เพราะว่าเป็นพินทุบาททั้งคู่เลย ทั้งอาทิตย์ทั้งพุธพินทุบาททั้งคู่ อุ๊ย อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ อยากจะซื้ออยากจะขาย อยากจะพูดอยากจะเจรจา อยากจะทำสัญญาข้อตกลงก็ยังอาจจะกลายเป็นคิดว่าจะได้ทำหรือเปล่านะครับ หนึ่งสี่ตกอยู่ในเรือนของสุภะก็บอกว่าเป็นพินทุบาท คิดมากคิดเยอะต้องลงมือทำพอลงมือทำแล้วหนึ่งสี่ก็เลยกลายเป็นสัญญาข้อตกลงที่ได้มานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราลงมือทำความเป็นพินทุบาทก็หายไป อย่ามัวแต่คิดอย่างเดียวนะครับ ดาวอังคารจากที่อยู่ในเรือนนี้เหมือนกันเป็นความน้อยน้อยใจ ก็ย้ายไปอยู่ในเรือนนี้นะครับ ไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะครับ เป็นถึงเกษตรบดีกัมมะ ก็แปลว่าเราต้องกล้าเราต้องขยัน หรือว่ามีเรื่องงานนี่แหละนะ มีเรื่องงานเนี่ยที่ให้เราเดินทางให้เราขยันให้เรากล้านะ พูดค่าเจรจาพูดคุยต่างๆนานานะครับ ถือว่าดาวอังคารย้ายดีนะครับ จากอังคารที่เป็นนิจนะ อยู่ในเรือนสุภะน้อยน้อยใจในเดือนที่ผ่านมา ก็ย้ายเข้ามาเป็นกัมมะ ทำให้อังคารเนี่ยดูแข็งแข็งมากกว่าชาวบ้านเขา ดูดี ดาวอังคารดูดีกว่าดาวตัวอื่นเลยนะครับ เพราะว่าดาวอังคารเป็นถึงเกษตรบดี เราก็ใช้ความกล้าความขยันของเราเนี่ยที่จะจัดการงานต่างๆให้ได้ งานคุณเองอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง เดินทางไปไหน ไปสิ่งที่พันธุสิ่งที่ต้องการนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เนี่ยคือดาวที่ย้ายหนึ่งนิด อ่า อาจจะดูดีแต่ว่าดีแค่ครึ่งเดียว แล้วก็เป็นพินทุบาท ดาวพุธย้ายแล้วย้ายไปย้ายกลับก็สุดท้ายกลับมาเป็นพินทุบาทเหมือนเดิม ก็ต้องพยายามทำพยายามที่จะลงมือทำพูดเจรจา ดาวอังคารย้ายมาเป็นกัมมะ คือการกระทำการเดินทาง การท่องเที่ยว การไม่อยู่นิ่ง งานอดิเรกนะครับ พวกนี้ถือว่าอังคารเกษตรบดีจะดีมากนะครับ แล้วก็ไปย่องที่สี่นั่นคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์จากที่เคยอยู่ในเรือนของมรณะก็ย้ายมาเป็นสุภะความสุขความเจริญนะครับ ถือว่าสุขดีเนาะสวยและรวยมาก แต่รวยเพียงความคิดหรือเปล่า เออ เพราะมันอยู่ในเรือนของสุภะใช่ไหม แล้วคิดระวางแผน แล้วมันแบบว่าแค่คิดแค่วางแผนหรือเปล่า หรือว่าสุขมันย้ายเข้ามาแล้วสุภะความสุขความเจริญในเรื่องของ การเงินแล้วก็เรื่องของความรักนะครับเพราะนั้นถือว่าดาวศุกร์ย้ายมาดีย้ายมาดีนะย้ายมาก็น่าจะดีอ่ะน่าจะไม่ใช่เพียงแค่คิดเนาะเพราะถ้าเราลงมือทำหนึ่งสี่มันอยู่นี่เราก็จะได้เป็นหนึ่งสี่หกการทำสัญญาข้อตกลงเรื่องการเงินและความรักนั่นเองนะครับถือว่าถ้าเราลงมือทำสุขมันก็ต้องมานะครับการเงินความรักที่ดีเป็นถึงศุกร์เกษตรบดีสี่พฤศจิกาจนถึงวันยี่สิบแปดพฤศจิกานะครับสุดท้ายแล้วดาวเกตครับผมดาวเกตจากเรือนสัตว์ช้าไอ้จากพันธุบ้านขวนขายย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของ สหัชชะเพื่อนคนรอบข้างก็แปลว่าโอเคมีเพื่อนมีคนรอบข้างเข้ามาช่วยเหลือเราหรือเราเองอาจจะไปช่วยเหลือคนรอบข้างหรือเราได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีเราก็เลยเออชวนกันไปทำบุญนู่นนี่นั่นนะครับถือว่าเกตย้ายมาดีไปทำบุญนี่อย่างที่บอกเนาะนาจาเฮงเจียอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมดาวเกตอยู่ในเรือนของราศีเมษธาตุลมหรือว่า เป็นธาตุไฟในในช่องธาตุไฟอังคารเป็นธาตุลมนะครับประมาณนี้เนาะไฟกับลมอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็มีเกตเป็นสุญญากาศมันก็อาจจะทำให้เกิดการเผาไหม้เกิดขึ้นได้หรือเปล่าหรือว่า อืม สุญญากาศอาจจะไปปิดบัง อะไรเกี่ยวกับลมหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับเกต เกตก็ ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกตเป็นเรื่องของบุญเกตเป็นเรื่องของเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเกตก็ย้ายมาดีมองดูดาวของคนลัคนาราศีกุมแล้ว ก็ดูดีนะ ไม่ได้อยู่ในเรือนที่เสียหายเลยเลยเวลาที่เขาย้ายเนาะอาทิตย์ย้ายสุภะพุธย้าย ไปกัมมะสุภะ อังคารย้ายลาภะศุกร์ย้ายสุภะนะเกตย้ายสหัชชะดีหมดเลยนะอย่างนั้นมาดูดาวใหญ่ดีกว่า ดาวใหญ่จริงๆแล้วบอกว่าคนลัคนาราศีกุมเองเป็นดาวที่ดีที่สุดในปีนี้ นะครับลัคนาราศีกุมเป็นดวงที่ดีที่สุดในปีนี้เพราะว่าคุณไม่มีดาวเสียเลยในดาวใหญ่นะครับดาว อุ้ย <laughs> อุ้ยอะไร อ๋อก็จริงๆมันไม่มีอืมจริงๆมันไม่มีอืมเนาะเพราะว่าห้ามันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ปุตตะตลอดแต่ว่าห้านั้นย้ายลงมาอยู่ในอริสักสองเดือนนะครับเพราะนั้นพฤหัสของคุณก็เลยกลายเป็นพฤหัสที่มนมหาอุดแล้วเป็นอรินะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นพฤหัสเราเสียสองเดือนนี้นะครับเสียยาวไปถึงสองเดือนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นพฤหัสพฤหัสแปลว่าอะไรแปลว่าผู้ใหญ่แปลว่าวิชาความรู้แปลว่าปัญญาแปลว่าครูบาอาจารย์แปลว่าพ่อเพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับพ่อได้ไหมเพราะพฤหัสเองนวังแรกของเขาก็อยู่ในเรือนนี้เรือนของเขาเองนะครับแล้วอยู่ตรงเนี้ยไปสองเดือนเหมือนกันนวางที่หนึ่งของเขาเพราะฉะนั้นเราก็มีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีกุมจะทะเลาะกับผู้ใหญ่ทะเลาะกับพ่อทะเลาะกับคนที่มีความรู้ความสามารถอะไรแบบเนี้ยนะครับอาจจะทะเลาะกับอีโก้ของตัวเองก็ได้เชื่อมั่นมากเกินไปมั่นใจมั่นหน้าตัวเองมากเกินไป อ่าเกิดเป็นอริขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรก็ต้องระวังพฤหัสนะครับที่เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้ชายประมาณนี้นะครับมันมาเป็นศัตรูกับเรานะครับแล้วก็ดาวเสาร์ล่ะดาวเสาร์กุมลัคนาก็จริงนะครับกุมลัคนาความเหน็ดเหนื่อยมีเกณฑ์จะแต่งงานเนาะเสาร์อยู่ในไหนครับอยู่ในเรือนพันธุตลอดนะครับเสาร์ก็ถือว่าดีนะครับทับลัคนาเราแต่ไปอยู่ในนวางพันธุแปลว่าไปอยู่ในเรื่องของสิ่งที่เราขวนขวายเราอดทนกับสิ่งที่เราขวนขวายเรามีผู้หญิงคอยช่วยเหลือในสิ่งที่เราขวนขวายหรือเรามีแม่คอยช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องบ้านหรือเรามีแม่เราก็เลยต้องดูแลแม่ที่บ้านอ่าแบบนี้ได้ไหมได้แต่ถือว่าเจ็ดโอเคไม่เสียหายอะไรแปดละราหูเองอยู่ในเรือนของลัคนาเหมือนกันมีเกณฑ์ที่จะสายมูมีเกณฑ์ที่จะเดินทางท่องเที่ยวมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับรถยนต์เจ็ดแปดแปลว่าความยิ่งใหญ่เนาะเสาย้ายลงมาช่วยกับแปดก็ย้ายกลับมาอีกทีหนึ่งแปดตอนนี้นวางของเขาอยู่ที่เรือนสหัชชะนะครับนวางที่เจ็ดเพราะนั้นเขาก็จะวุ่นวายเกี่ยวกับคนต่างๆคนต่างประเทศคนแปลกๆเพื่อนการเดินทางอโคจรอะไรก็ตามนะที่เป็นราหูมันก็จะอยู่กับตัวเขาอยู่กับเพื่อนนะครับเสร็จแล้วพอมาวันนี้วันที่เก้ามีการย้ายของดาวเกตดาวราหูก็จะมีการย้ายนวางด้วยย้ายมาอยู่ในนวางนี้ครับนวางที่หกซึ่งเป็นกระดุมพระแสดงว่า ราหูเข้ามาลวงทรัพย์เออราหูเข้ามาลวงทรัพย์แปลว่าตอนนี้คนลัคนาราศีกุมเองอาจจะมีเรื่องของการ ใช้เงินมีเรื่องของการหาเงินหาเงินได้มากขึ้นคุณก็ใช้ลงทุนได้มากขึ้นคุณหาเงิน ต่างๆนานาใช่ไหมคุณหาเงินต่างๆนานาคุณมีการเดินทางคุณมีการท่องเที่ยวคุณมีเรื่องของคนที่แบบว่าแปลกๆเข้ามาระวังในเรื่องของการเงินด้วยนะเพราะว่าราหูมันเข้ามาทับลักใช่ไหมแต่มันทับลักแล้วมันไปนวางที่สัจชะมันยังไม่เป็นไรถูกป่ะมันไปทับลักแต่มันไปสัจชะแปลว่ามันเป็นเพื่อนไง อ่าคุณเองอาจจะคบเพื่อนแปลกๆเข้ามาแต่ตอนเนี้ยพอวันที่เก้าเป็นต้นไปเนี่ยมันเป็นนวางทับ ทับเราแต่นวางไปอยู่กระดุมพระอ่าแสดงว่ามันไปเรื่องเงินใช่ไหมมันมาคนที่เข้ามาอาจจะเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเงิน นะครับมิจฉาชีพได้ไหม เออเราดูราหูเนี่ยราหูบอกว่าราหูเป็นดาวดีเนาะ อ่าทีนี้แบบว่าถ้ามันมาตรงมิจฉาชีพอ่ะ มันก็ มันก็ต้องทำให้เราเสียเงินถูกไหม อาจจะมาชวนเราลงทุนได้ไหมแปดแล้วมันเป็นอยู่กระดุมพระกระดุมพระมันเป็นแปดกระดุมพระมันคือราหูลงทรัพย์มันต้องลงทุนแล้วได้มาหรือว่าเอาเงินไปต่อเงินใช่ไหมครับหรือว่ามีเงินเข้ามาก็ใช้เยอะอ่าเพราะนั้นถามว่าแปดเข้ามาเนี่ยมองดูว่าเป็นมิจฉาชีพที่เข้ามา ได้หรือไม่ก็พอได้นะ ก็พอได้นะแต่ว่ามาในรอบแรกๆนี้อาจจะแบบเอาเงินมาให้คุณเนาะเหมือนเช่นว่าเนี่ยถ้าลงห้าร้อยเนาะเดี๋ยวเราก็จะได้ดอกเบี้ยเท่านู้นเท่านี้เราก็เลยลงไปเลยห้าแสนอืมแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เป็นไปได้ปะเหมือนตัวอย่างอย่างนี้ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้แปดอยู่ที่ตัวเราแล้วไปอยู่ที่กระดุมพระเป็นราหูลงทรัพย์ก็อาจจะแบบว่าเป็นเป็นการล่อซื้อก่อน อย่างเงี้ยได้ไหมแล้วพอผ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวลงทุนเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวก็จะชิบหายเอาเองตอนเนี้ยตอนที่แปดย้ายเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยเออระหว่างที่มันย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยนะครับประมาณนี้เนาะก็ระหว่างที่แปดระหว่างที่เจ็ดระหว่างที่หกระหว่างที่ห้าระหว่างที่สี่เงี้ยย้ายเข้ามาอยู่ในระหว่างที่สี่นะครับก็ระวังเนาะเหมือนกับลงทุนแล้วลงทุนไปเรื่อยๆแล้วเกิดวันหนึ่งเข้ามาอ้าว เจอความลับแตกอะไรประมาณเนี้ยก็อันนี้เป็นไปได้นะก็ระวังหรือว่าแปดมันอาจจะเข้ามาแล้วทำให้คุณเอง สามารถที่จะหาวิธีในการหาเงินได้มากขึ้นก็ได้โดยวิธีแบบราหูราหูนั่นเองนะครับถือว่าแปดไม่เสียหายอะไรถือว่าดีนะครับถือว่าดีไปทั้งเจ็ดทั้งแปดนะครับมนุษย์ยูล่ะมนุษย์ยูอยู่พันธุเนาะก็การขวนขวายหาหัวเนาเฮาโนนนู่นนี่นั่นหาอยากจะขยายบ้านใหญ่อยากจะ เพิ่มกำลังทรัพย์ของตัวเองอยากจะแบบว่ามีบ้านใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าอืม ตีความอีกด้านหนึ่งกับบ้านรกไม่มีบ้านอยู่ <laughs> นะครับแต่ผมมองว่ามีบ้านอยู่แล้ว ผมมองว่ามีบ้านเพราะว่า เพราะว่าดาวอื่นๆเนี่ยมันสอดคล้องว่ามันต้องดีมันต้องมีบ้านนะครับเพราะฉะนั้นมฤตยูอยู่ในพันธุก็แปลว่ามีบ้านใหญ่การขยายครอบครัวออกไปสาวแต่งงานไงขยายครอบครัวออกไปนะครับหรือว่าการมองหาหลักทรัพย์มองหาอะไรที่ กว้างกว่าเดิมดีกว่าเดิมวางแผนชีวิตเอาไว้นะครับมฤตยูก็อยู่ตรงนี้เป็นพันธุก็คือขวนขวายหาในสิ่งที่เราต้องการหาสิ่งใหญ่ๆให้กับตัวเราเองความฝันอะไรประมาณนั้นให้มันจริงนะครับถือว่าดาวเขาไม่เสียอะไรเลยนะ มีดาวห้าเสียดวงเดียวอะเนาะ นะครับคนลัคนาราศีกุมมีดาวห้าเสียอยู่ดวงเดียวนอกนั้นของคุณดีหมดเลยนะครับไปดูกันนะครับว่าไพ่ของคุณออกมาเป็นเขาบอก Queen of Cup เนาะการงานเป็น Queen of Cup ราชินีแห่งการ เอ่อเจรจาราชินีแห่งการปรับตัวนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าคุณเองสามารถที่จะปรับตัวกับเรื่องของการงานได้ดีนะครับผมเนาะการงานแล้วมาเป็นการเงินการเงินก็บอกว่าอะไรการเงินก็เป็นโอ้ four of the Swords นะครับก็คือการพักฟื้นอ่านะครับพักฟื้นฟื้นจากความตายการพักร้อนการเงินของคุณก็อาจจะมีการพัก บ้างนะพักเอาไปลงทุนนู่นนี่นั่นแล้วก็เอากลับมาฟื้นตัวกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องของความรักก็บอกว่าเป็นเดอะซันนะความรักของคุณจะโชติช่วงชัชวาลเพราะว่าดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภาความสุขความเจริญนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพบอก Hermit เนาะก็ตัวเองก็เป็นเหมือนหมอมีความรู้ใช่ไหมเป็นคนที่เป็นผู้รู้เกี่ยวเรื่องของสุขภาพอ่ะคุณก็ดูดีในด้านต่างๆทีนี้คุณเองก็อาจจะแบบเป็นห่วงคนอื่นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่คุณปรารถนานั้นเขาบอกว่าเป็น Nine of Swords นะครับก็คือเก้าดาบโอ้ เนาะ เก้าดาบเลยเหรอ นะครับเก้าดาบก็ฝันร้ายอ่ะเออนะครับบางทีคุณก็อาจจะแบบว่ามีเรื่องอะไรที่ต้อง อืม สิ่งที่คุณปรารถนาบางทีมันอาจจะแบบว่าปรารถนาแล้วมันไม่ได้มาแล้วบางทีมันก็อาจจะเป็นปมในใจเพราะนั้นเขาบอกว่าไม่เป็นไรถ้าสมมติมันไม่ได้ก็ปล่อยมันไปอะไรประมาณนี้นะสิ่งบางสิ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอยากได้มาตั้งนานแต่คุณก็ยังไม่ได้มันสักทีใช่ป่ะคุณก็เลยฝันเอาไปเก็บไปอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้เนาะมันถึงว่าคนลัคนาราศีกุมเองผมมองว่าดาวเขาดีนะเพียงแต่ว่าเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความฝันเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมเรื่องของเก้าดาบก็อาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะเป็น คิดเยอะช่วงนี้อาจจะคิดเยอะคิดคิดมากมายเพราะเนี่ยดาวย้ายเข้าอยู่ในสุภะหนึ่งสี่หกนะครับมีเกตวิ่งเข้ามาช่วยด้วย เนาะเกตก็วิ่งกลับเข้ามาหลุมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าอาจจะมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเราก็ค่อยๆทำไปทีละอย่างลงมือทำดีกว่าไม่ลงมือทำนะครับสวัสดีครับ